ฮะ ประมาณเอา
ซ้ำนี่หน่วยละจักบาทคะ ซื้อ ซื้อจากสวนหน่วยนี่จักบาทนี่
มันกิโลละหกบาทกันสร้างเป็นโลนะ
โอ้สั่งกิโลละหกบาทเนาะอ้ายพอปลูกเนาะ นี่กิโลละหกบาทบักมีดิบ
ตีไฮซีนตีหน่วยนี่เก้าโลตีหน่วยนี่
สี่หน่วยนี่ก็ประมาณเศร้าโล
จ้า
ยี่สิบกิโล ป้า
ปล่อยเก้า
ด โอ้ได้หลายพอปลูกเนาะ
กัน
บอ
เออ เอากูไปรับไปปริญญานำ เออ
อันอันหน่วยน้อยซ้ำนี่ยังบ่พอเอาบ่คะ
ไหน
อันนี้
มันบ่มีครับบ่มีถ้ามีนวลมีใน
โอ้มันยังบ่แก่พ่อเนาะ
บ่มีใน
บ่
เข้ามาเรียกวะนี่
เออ อันนี้พันเพชรราชา
แม่นบอก
อันเบิ่งจังใดคะว่าพ่อแกงแล้วนี่เบิ่งหม่องใดคะ
เอา
ยังหน่วยนี่เป็นแนวใดนี่
มันน้อยโพดบ่มีหยังมีแต่แกนนี่
น้อยโพด เบิ่งจากเบิ่งจังใดคือสิฮู้ว่ามันน้อย มันก็หน่วยใหญ่อยู่
อย่างขี้หลายมันได้หน่วยละ
เบิ่งหยังเบิ่งเบิ่งผิวมันแนวใดเบิ่งผิวมันจังใด
ห้าหกโล ให้หน่วยซ้ำหัวพอดี
หัวไผ
หัวโคนนี่ล่ะ <laughs> ลองซ้ำหัวโคนขึ้น
โอ้ซ้ำหัวคนพอดีเนาะ เออซ้ำหน่วยนี้บ่ได้บ่คะ
มันบ่มีหยัง
บ่มีหยังบ่มี
มีแต่แกนมันท่านมีนวลมีใน
โอ้บ่มีนวลมีในแกงบ่ได้ โอ้โห
มัน
อันกะว่าอีกโดนบันไดหน่วยนี่
อีกประมาณเดือนหนึ่งพอกัน
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมาเอาไปตัดขายได้เลยเนาะ
แมน
โอเคค่ะ